สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทอง1สลึงราคาทอง2สลึงบวกค่ากำเนิดประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจินหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าก่อนที่จะไปรับชมราคาทองนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้มีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,150 บาท ขายออก 29,250 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 28,622 บาท 8 สตางค์ ขายออก 29,750 บาท ประกาศราคาครั้งที่ 1 เวลา 9:30 น.ราคาครั้งที่ 1 ปรับบวกขึ้นมา 350 บาท ทองครึ่งสลึง 3,656 บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 4,156 บาท ทอง 1 สลึง 7,313 บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 7,813 บาท ทอง 2 สลึงหรือทอง 50 สตางค์ 14,625 บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 15,125 บาท ทอง 1 บาท 29,250 บาท รวมค่ากำเนิดเฉลี่ยแล้วเป็น 29,750 บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ